สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องของ bao chon ทุกท่านนะครับ คลิปนี้เราก็มาพบปะพูดคุยกับท่านผู้ชมทุกท่าน นะครับสำหรับในวงการอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาล ของเรานะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็จะมีข่าวคราวมาแจ้งให้กับพี่น้องได้รับทราบนะครับถึง เรื่องการจ่ายเงินคืนค่าอ้อยสด ให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อย หลังจากที่ปิดหีบมาแล้วนะครับ ซึ่งก็มีหลายโรงงานเลยทีเดียวนะครับที่จะมีการจ่ายเงิน คืนให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดคุณภาพดีประจำปีการผลิต 2567/68 นะครับซึ่งเงินค่าอ้อยสดในส่วนนี้นะครับไม่ใช่เงินที่ทางรัฐบาลให้นะครับแต่เป็นเงินของพี่น้องชาวไร่อ้อย ที่จะได้รับคือเงินที่หักจาก อ้อยไฟไหม้นะครับที่จะมาจ่ายคืนให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดคุณภาพดีหลังจากที่โรงงานน้ำตาลนั้นปิดหีบกันแล้วนะครับ ซึ่งก็มีโรงงานน้ำตาลที่จ่ายมาตั้งแต่ วันที่ 28 มีนาคม 2568 นะครับก็คือมีโรงงานน้ำตาลสหเรืองมุกดาหารนะครับ จ่ายให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยแล้วตั้งแต่วันที่ 28 มีนาคม 2568 เป็นต้นมานะครับ ก็เป็นเงินที่จ่ายให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อย 48 บาท 55 สตางค์ต่อตันอ้อยสำหรับโรงงานน้ำตาลสหเรืองนะครับ และก็มีโรงงานน้ำตาลมิตรกาฬสินธุ์นะครับจ่ายให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อย ในวันศุกร์ที่ 4 เมษายน 2568 ในอัตราตันละ 10 บาท 36 สตางค์นะครับโดย จะโอนเงินเข้าบัญชีพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ และก็มีโรงงานน้ำตาลเอราวัณหนองบัวลำพูนะครับ ในอัตราตันละ 5 บาท 85 สตางค์ซึ่งก็โอนเงินเข้าบัญชีพี่น้องชาวไร่อ้อยไปแล้วตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2568 สำหรับเอราวัณนะครับ ต่อมาก็มีโรงงานน้ำตาลอุตสาหกรรมน้ำตาลอีสานนะครับ จากกาฬสินธุ์นะครับ จ่ายคืนให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยอัตราตันละ 9 บาท 52 สตางค์นะครับซึ่งก็โอนเข้าบัญชีพี่น้องชาวไร่อ้อยไปแล้วตั้งแต่วันที่ 28 มีนาคม 2568 นะครับ สำหรับ น้ำตาล กาฬสินธุ์นะครับ น้ำตาลอีสานกาฬสินธุ์ ที่ จ่ายให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ แล้วก็มีโรงงานน้ำตาลพี่ไม้นะครับ จากโคราชนะครับจ่ายให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยตันละ3 บาท 87 สตางค์ โดย กำหนดจ่ายในวันที่ 7 เมษายน 2568 นะครับสำหรับโรงงานน้ำตาลพี่ไม้นะครับ ซึ่งอยู่ในเครือของ KI นะครับ แล้วก็มี โรงงานน้ำตาลรินบ้านไร่นะครับ ที่โอนเงินเข้าบัญชีพี่น้องชาวไร่อ้อยไปแล้วนะครับ ในอัตราตันละ9บาท31 สตางค์นะครับ โดยโอนเงินตั้งแต่วันที่ 2 เมษายน 2568 นะครับ ที่โอนให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ ซึ่งเงินในส่วนนี้นะครับก็เป็นเงินที่หักจากอ้อยไฟไหม้นะครับ อ้อยสกปรกแล้วไปรวบรวมไว้ให้โรงงานน้ำตาลเป็นผู้จัดการนะครับ หลังจากที่ปิดหีบก็จะโอนคืนให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสด สะอาดคุณภาพดีนะครับ ซึ่งก็เป็นรายโรงงานนะครับ ไม่ใช่ทั้งประเทศนะครับ ซึ่งเงินในส่วนนี้ก็เป็นเงินของพี่น้องชาวไร่อ้อยที่จะได้รับนั่นเองนะครับ ไม่ใช่เงินจากรัฐบาลหลังจากปิดหีบโรงงานน้ำตาลก็จะจ่ายคืนให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยอย่างทันท่วงทีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ